สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมได้มาโรงพยาบาลนะครับ ผมได้เจอประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืมนะครับ ผมไปวิ่งเล่นกับเพื่อนที่ตึกนะครับ แล้วก็สะดุดล้มครับ เป็นแผลเลย เหตุการณ์นะครับเกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ เป็นวันก่อนวันวาเลนไทน์พอดีเลยครับ ผมโดนข้างซ้ายนะครับ เป็นแผลครับ โดนช็อกเข้าไป นี่ แล้วก็ข้างขวาครับ ขาพลิกครับ ตรงเท้า ตอนนี้ข้างขวาหายแล้ว วันนั้นนะครับ ผมโดนนะครับ แล้วผมก็โทรหาพ่อว่าให้รีบมารับครับ แล้วผมก็มาโรงพยาบาลครับ มันเกิดขึ้นแบบไวมาก วันที่มาโรงพยาบาลนะครับ ก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับ แผลตรงนี้กว้างมากเลยครับ แผลขาซ้าย แผลกว้างมาก ประมาณนี้เลย หมอบอกว่ามันเย็บไม่ได้ครับ เพราะว่าเนื้อมันห่างกันเกินไป เหมือนเนื้อมันหลุดนะครับ แต่แม่บอกว่าอาจจะต้องแบบเย็บนะครับ แล้วก็ไปหาหมอศัลยกรรมครับ หมอศัลยกรรมก็บอกว่าเย็บได้ ก็เลยเย็บครับ วันที่เย็บนะครับ ก็เป็นอีกวันนึงครับ ผมเจ็บมากนะครับ ตอนฉีดยาชา แต่หมอเขาเย็บแบบมืออาชีพมากเลยครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็มาตัดไหมครับ ตื่นเต้น ได้ตัดไหมแล้ว โชคดีนะครับที่ขาข้างขวาของผมนะครับ แค่อักเสบนะครับ ไม่แตกหัก กระดูกไม่แตกหัก ก็เลยสามารถหายประมาณสองอาทิตย์ครับ ก็หายแล้วข้างนี้ ตอนนี้ไม่ปวดแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับ วันนี้คุณหมอกิตติพรมานัดผมนะครับ ไปตัดไหมครับ ผมกำลังจะไปเลย ไป ตอนนั้นนะครับผมใช้ไม้เท้าพยุงตัวด้วยครับ ตอนนี้เริ่มเดินแบบกระเพกกระเพกได้แล้ว ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินไปห้องศัลยกรรม นะครับคุณหมอกิตติพรที่เย็บแผลให้ผมหกเข็มครับคุณหมอเก่งมากเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับผมก็เย็บแผลเสร็จแล้วครับ คุณหมอบอกว่าอาจจะเต้นหนักไม่ได้อีกประมาณสัปดาห์หนึ่ง ก็ขอบคุณคุณหมอเพื่อนๆแล้วก็คุณครูที่ดูแลผมด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับแผล เอาใหม่ออกเสร็จแล้ว มาครับจ่ายตังค์ให้หน่อย
สแกนจ่ายโอ้ใช้โค้ดคุ้มมาก
โค้ดเหลือห้าบาท จากห้าสิบบาท
โค้ดอะไรอ่ะป๊า
ไม่รู้โปรโมชั่นอะไรสักอย่างอาจจะสะสมแต้มหรืออะไรประมาณ
นี่ ได้แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ดูแลผมมานะครับ นี่ครับเตาบินของผมมาแล้ว
เมนูอะไรนะ
ผมสั่งเป็นนมชมพูปั่นโอริโอ
เอาหลอดลง
มันไม่มีฝาฝาหมด ขอบคุณนะครับ ก็เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมก็จะไม่มีวันลืมเลยครับ จะ ไม่สนแล้วครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย